วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่ผาชนะไดนะครับ ก็ได้ ลองทดสอบนะครับ ถ่ายทอดสดดูนะครับ รู้สึกว่าเสียงลมจะแรงไปนะอาจจะมีการปิดไมค์เป็นบางช่วง สำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่ผาชนะไดนั้นตอนนี้นะทางก็ดีแล้วนะครับ ผาชนะไดอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอโขงเจียมนะครับ ลมแรงไปหน่อยบางทีอาจจะปิดไมค์เป็นบางช่วงนะครับ ตอนนี้ทางที่ขึ้นมานะครับสำหรับการคนที่จะมาเที่ยวนะก็ เป็นทางลาดยางขึ้นมาจนถึงผาชนะไดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถขึ้นมาเที่ยวได้อย่างสบายๆนะครับ อันนี้ผมก็ใช้กล้อง อา จาก เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับในการถ่าย เราก็จะได้เห็น ภาพแม่น้ำโขงนะครับสำหรับเสียงดังเสียงลมจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าลมแรงมากครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับตอนนี้นะที่ผมมาถ่ายมุมนี้นะครับมันไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่า ข้างบนนั้นตรง นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเสียงจะดังไม่รู้ใครเป็นพูดเป็นเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรก็เลยลงมาด้านล่างนะ อาจจะ ได้มุมที่ไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ก็ จำเป็นนะครับ